สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้อัดคลิปไม้ด่างนานมากเลย นะครับ นานมากเลย จนต้นไม้มันโต นะครับ โตเพราะว่ามีกิจการงานหลายอย่าง ก็เลย ไม่ได้ ดูแลต้นไม้อย่างใกล้ชิดเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เอาสักหน่อยนะ เอาสักหน่อยนะ กับบอนหูช้างด่างเหลืองนะบอนหูช้างด่างเหลือง ต้นนี้เหลืองทุกใบเลยครับ เหลืองสวยมากเลย ลายสเตียนะ ลายสเตีย ลายวากิว นะ ใบต้นนี้เนี่ยเชื่อเลยเลยว่าถ้ามันโตขึ้นมาจะสวยมากเลยนะเพื่อน เพราะว่าต้นนี้ก็สูงประมาณเกือบเกือบหกสิบเซนนะ หกสิบเซนติเมตรนะครับ ใบเหลืองทุกใบเลย ครับ ใบเหลืองทุกใบเลย ครับ ดูโคนเขาใหญ่มากเลยนะครับ ดูทีละใบครับเพื่อน เนี่ยเนี่ยให้เห็นชัดๆเลยครับ ให้เห็นชัดๆเลยนะ ให้เห็นชัดๆเลยครับ อันนี้ด่างเหลืองเกือบ half เลยนะ half half บากิว นะ half บากิว นะครับ อันนี้เต็มใบครับ เต็มใบ เหลืองเต็มใบ เหลืองออกเหลืองทองนะเพื่อนนะ ไม่ใช่เหลืองธรรมดานะ ออกเหลืองทอง สวย นี่ ใบ ใบใหม่ครับ ใบใหม่ เหลืองทองเลยนะเพื่อน นี่ฮะ เสน่ห์ของบอนหูช้างด่างเหลือง ซึ่งเป็นไม้สกุลอโลคาเซียนะ อีกไม่นานเขาก็ออกหน่อแล้วครับ ออกหน่อออกไข่แล้วเพื่อน นะอีกไม่นานนะ เลี้ยงเขาดีๆ เขาก็จะสวยงามมาก สวยงามมากนะ เขาสูงประมาณเป็นเมตรนะเพื่อนนะ ปกตินะ แปดสิบเซนเนี่ยยังไงก็ได้นะ แปดสิบเซนเนี่ยเป็นเมตร นะ บางต้นสูงเป็นเมตรเลยนะเพื่อน ไม่ใช่ธรรมดานะ ใบบางบางต้นนะ ประมาณเป็นฟุตนะ ความยาวของใบเป็นฟุต ความกว้างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร แต่นี่เป็นเป็นสาว เป็นสาว แม่เขาก็สวยนะ แม่เขาก็สวย ดูครับ ให้เห็นเลย ให้เห็นเลย ชัดๆเลยเนี่ย สวยมากเลยครับต้นนี้ แต่ก่อนนะต้นนี้นะไม่ต่ำกว่า สามพัน นะ สามพัน สองสามพัน นะเพื่อน ต้นนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะเพื่อน ตอนนี้หลักหลักประมาณพันหนึ่งนะ ไม่ถึงพันก็ได้นะ ไม่ถึงพันก็ได้พร้อมส่งนะครับ นี่แหละบอนหูช้างด่างเหลือง นะ บอนหูช้างด่างเหลือง ถูกใจพอใจกัน หกเจ็ดร้อย แปดร้อย ก็ขายได้แล้วต้นนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ